นั่นแหละคุณโยมแต่ถ้าเป็นวัดทั้งหมดอ่ะ ที่อยู่ใน อำเภอชุมแพเนี่ย วัดที่เป็นวัด เขาเรียกว่าวัดสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะมีอยู่ที่ แปดสิบแปดวัดแค่นั้นนะวัดเหมือนกับวัดเรานี่แหละ วัดที่ขึ้นสำนักพุทธชาติเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย สำนักพุทธศาสนาแห่งชาตินี่แหละที่เราเรียกว่าสำนักพุทธชาติเนี่ย เออขึ้นขึ้นตรงเรียบร้อยแล้ว เป็นวัดที่มีทะเบียนเรียบร้อย นะมีทะเบียนบ้านเลขที่เรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง นะคุณโยมนี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่ในเขตอำเภอมีแค่ แปดสิบแปด แต่ ทั้งวัดทั้งทั้งทั้งสำนักสงฆ์ทั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมร้อยกว่า ที่ยังไม่เป็นวัดอีกที่ดูดิแปดสิบแปดอีกร้อยกว่าก็สามสิบสามสิบกว่าเลย ประมาณสามสิบกว่าวัดที่ยังไม่ได้เป็นวัดจริงๆนะอันนี้ นี่แหละคุณโยม การร่วมแรง ร่วมใจกัน ในการทนุบำรุงพุทธศาสนา นะ เรื่องของตัวบุคคลอย่าเอามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของพุทธศาสนา คุณโยมทำคุณโยมก็ได้คุณโยมปฏิบัติคุณโยมก็ได้เองไม่มีใครได้หรอกกับคุณโยมหรอกนะเหมือนกับเรานี่แหละถ้าเราไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ได้ แค่นั้นเอง ก็เหมือนกับคำที่ว่า ภิกขุนังสิกขาสาชีวะสมาปันนา เราใช้ธรรมะเลี้ยงชีพตัวเองมันผิดศีลธรรมไหม ก็เหมือนกับตอนนี้เราทำเนี่ย YouTube เนี่ย เราใช้ธรรมะบอกแล้วชี้แจงให้ฟังถ้าเกิดเราถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรเลย หลายๆอย่างเข้าไปดูได้เลยที่ Google นะไม่ต้องสงสัยถามเราหรอกการถามเราเนี่ยแสดงว่าถามเพื่อที่ให้ให้เราตอบเขาจะปุจฉาวิสัชนาอันไหนตอบได้ก็ตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็ไม่รู้นู่นไปถาม Google เรา <laughs> แค่นั้นแหละมีหมดอยู่ใน Google นะคุณโยม นะไม่ต้องไปถกเถียงกันหรอกอันไหนถูกอันไหนผิดมันถูกหมดทุกอย่างนั่นแหละในเรื่องธรรมะแต่มันจะอยู่ที่ว่าทุกคนนั้นแหละ จะรู้แค่ว่าการปฏิบัติแล้วทำให้เป็นประโยชน์กับตัวเองกับตัวเองครอบครัวแล้วก็สังคมแค่ไหนมันจะดีมันจะมากกว่ากันแค่นั้นเองในเรื่องนี้นั่นแหละมันมีอะไรมากมายนะ เพราะสุดท้ายชีวิตของคนเรานั้นนะนะ ย่อมม้วยมรณากันไปหมดทุกคนสุดท้ายก็นู่น อย่างว่านั่นแหละคุณโยม นะ เหมือนกับ ท่านเจ้าคณะ อำเภอท่านพูดว่า มีการจะถ่ายรูปไงถ่ายรูปแล้วเข้ากรอบเลยสามร้อยเก้าสิบบาทมีกรอบให้ด้วย ถ่ายไว้เห็นอย่างไว้ตอนนั้นวันสุดท้ายตัวเองนั่นแหละ <laughs> เอ๊ะ เข้าใจไหมคุณโยมก็คือวันสุดท้ายคือวันก็แค่นั้นแหละ เอออย่างวันมรณภาพนะอย่างพระเขาเรียกวันมรณภาพแต่ถ้าอย่างเป็นพระญาติโยมก็เสียชีวิต หรืออย่างง่ายๆคือที่เขาพูดเขาพูดว่าอะไรวันตายกันนั่นแหละสุดท้ายก็คือสุดท้ายชีวิตของคนเราเกิดแก่เจ็บตายนั่นเห็นไหมเรื่องนี้มัน มันของแน่นอนอยู่แล้วความไม่แน่นอนคือเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่แน่นอนของเราคือ สุดท้ายชีวิตของคนเราเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นไปตามกาลนะ มีแค่นี้นะสำหรับวันนี้เนาะ เราก็พูดมาพอสมควรความรู้พอสังเกตไม่มีความรู้มากมายหรอกนะถ้าเกิดอยากจะถามอะไรพอตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็คือบอกให้ถาม Google เลย <laughs> นะอันนี้จริงๆนะ เพราะว่าไตรปิฎกอยู่ใน Google นี่แหละคุณโยม นี่เปิดดูได้เลยเราก็อ่านมาจากนั้นแหละ เราไม่ค่อยได้เปิดหนังสือเนี่ยโอ้หนังสืออยู่นู่นเนาะย้ายแล้วย้ายที่แล้ว <laughs> ลืมลืมนี่เลยสัญญาคือความจำยังลืมได้เลยเห็นไหมอ่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับสาธุชนญาติโยมทั้งหมดทั้งมวลแปดสิบล้านดวงใจก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญโดยอยู่นะสุขะพระปริพานและสารบัติ เงินทองที่ไม่ขาดมือสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวทั่วโลกตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ นมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันจ้า อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกรา สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกรา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ สาธุกราบสาธุกราบสาธุขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่านเนาะ นะเจริญสุขเจริญพรจ้า นะมีสติสตังเหลือจ้าเจริญสุขเจริญพร